ขาบอสขา
อะไร
อ้ายกำนองมาถ่ายอยู่หน้าออฟฟิศนี่ ว่าสิมาสมัครเป็นแดนเซอร์สะดอกว่า
มา มาอย่าง
มาสมัครเป็นแดนเซอร์ผู้หญิง
เอาเพิ่งโพดไปวังสุโมงกว่าดีๆ
แมน
คือบ้าไว้แท้
มาแล้วอยู่หน้าออฟฟิศ
มาสมัยยังก่อ
มาสมัครแดนเซอร์
แดนเซอร์โตเกียวนะ
แดนเซอร์โตเกียวมิวสิคเข้านี่ล่ะ
บอสิรับสิบสองคนอันนี้คนแรกตี
เออ คนแรก
อยู่ใส่ล่ะ
นี่เด้มาค้ามาแล้วนี่พามาพบแล้วเนี่ย
ผู้นี้ครับบอส
เอาผู้ใดเป็นคนเต็มนี่
ผู้นี้ครับ
หนูค่ะ
มีสุดใส่นี่บอย
อันนี้เป็นไผนี่
อ่ะเป็นพีไส้ครับผ้าน้องสาวมาสมัครแดนเซอร์ครับ
พี่ไส้ แดนเซอร์
ค่ะ
แมน
คือผู้น้อยแท้มาสิเต้นได้บ่ล่ะมีแห้งเต้นบ่ล่ะลูก
แต่โซ่เอวจักบาทดูมันเป็นยังไง เอ้า
แดนเซอร์อยู่นี่เขาต้องเอาผู้ใหญ่ๆเนี่ยอันนี้มันหน่อยโพด
อันนี้อันสำหรับคนนี้ดีนะครับบอส
เป็นยังล่ะ
บอสรับสิบสองคนค่ะรับคนนี้ไปคนหนึ่งกับตัดไปได้สองตำแหน่งเพราะว่าหนึ่งคนก็เท่ากับสองแล้ว
ใส่เขาเบิ้งนี่ล่าเนี่ยเปลี่ยนเต้นในบอหนึ่งสองสาม
สามสี่
up and down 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 เออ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 
เฮ้ย
เออแบบประหยัดค่าตัวเนาะ
ได้ครับ
ตามจริงต้องจ่ายค่าตัวสองคนถ้ารับน้องเข้ามาคงต้องจ่ายคนเดียวพอแต่ว่าได้สองคนเลย
หนูเอาก๋วยเตี๋ยววันละสามถ้วยก็พอค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอลูกอยู่นี่เขามีปลาห้าถ้วยเลยนะ
ค่ะ
รู้ได้ว่าที่นี่เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยววะโตเกียวมิวสิกมีก๋วยเตี๋ยวทุกสัปดาห์
เออ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ดูกินไปเกาแน่นอน
ที่เพื่อนกับถอดไก่มาสามคน
รับบอพี่น้องถ้าจะให้รับคอมเมนต์เข้ามา